สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการเปิดโปรไฟล์โพนี่วันนี้เราก็อยู่กับน้องไรร่ากับน้องปอนปอนนะครับผมซึ่งเป็นคู่หูเพื่อนรักกันนะครับในซีรีส์ My Little Pony ซึ่งเป็นคู่หูคู่รักน่ารักน่าหยิกที่สุดในซีรีส์เลยนะครับผมไรร่าหรือ Lyra Heartstrings เธอเป็นม้ายูนิคอร์นที่มีสีเขียวมิ้นท์แล้วก็มีแผงคอเป็นสีฟ้าอ่อนแซมสีขาวนะครับแล้วก็มีดวงตาสีเหลืองทองสุดสวยน่ารักนะครับแล้วเธอก็ยังมี cutie mark เป็นรูปเครื่องดนตรีสายนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรเพราะว่าผม search หาชื่อไม่เจอ Bon Bon หรือ Sweetie Drops เธอเป็นม้า pony ที่มีสีเบจนะครับแล้วก็มีแผงคอเป็นสีน้ำเงินแซมด้วยสีชมพูนะครับแล้วเธอก็มีสีตาสีฟ้าเซโรเลียนะครับผมแล้วเธอก็มี cutie mark เป็นรูปลูกอมนะครับผมรู้ไหมครับว่าคำว่า bonbon ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่า candy นะครับหรือลูกอมนะจ๊ะ แล้วพวกเธอก็ยังมีร่างตอนเป็นคนด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยนะว่าไลล่าสวยมากเลยแต่ Bon Bon นี้รู้สึกว่าหน้าตาจะธรรมดาสุดๆพวกเธอสองคนยังเป็นนักร้องประสานเสียงกันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังเป็นนักเปียโนด้วย พวกเธอทั้งสองก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน My Little Pony นะครับตอนที่หนึ่งเลยในตอนงานเลี้ยงของ Twilight นะครับซึ่งไลล่าจะปรากฏตัวออกมาก่อนนะครับยืนข้างน้องมัฟฟินของเรานะครับผมส่วนน้อง Bon Bon นะครับเราจะได้เห็นเธอตอนที่ออกมาในหอประชุมนะครับผมยืนข้างกับน้องไลล่าเลยแล้วก็เป็นซีนเดียวกับที่เปิดตัวไนท์แมมูนนะครับผมตัวร้ายตัวแรกของซีรีส์ My Little Pony เลยนะครับผมส่วนใหญ่พวกเธอก็จะปรากฏตัวมาเป็นม้าฉากหลังนะครับผมออกมามีบทเล็กๆน้อยๆนะครับในซีรีส์หรือบางทีก็อาจจะเป็นบทเด่นมากๆอย่างเช่นตอนที่ Apple Bloom ออกมาขาย Apple นะครับเพื่อตามหา cutie mark ของเธอนะครับเธอได้บังคับทุกคนนะครับที่เดินผ่านให้ซื้อ Apple ของเธอซึ่ง น้อง Bon Bon ของเราก็ได้เป็นเหยื่อของเธอในหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผม
อีกสักหน่อยจะได้ cutie mark ไหน ดูสิว่า cutie mark ของฉันรูปอะไร ถุงเต็มไปด้วยแอปเปิลหรือว่าลูกค้าที่ดีจับกับแอปเปิล อืม บางทีฉันน่าจะเพิ่ม skill การขายมากกว่านี้ แต่แล้วต้องซื้อ
เย้ย
เรารับทั้งเงินสดและเครดิต
เออขอโทษนะคะใหญ่
โอ้โอ้
เอ้ยคุณคะโทเอาเอาแล้วแอปเปิลบลูมทำแบบนี้ไม่
ทั้งหมดสี่ค่ะ
เอามาใส่กระเป๋าฉันหมดทำไมอะ
ก็อย่างที่บอก ทั้งหมดสี่นะคะคุณ
นี่แอปเปิลบลูมฉันขอโทษจริงๆนะคะ คือว่าเธอเออเออนี่ค่ะรับไปเลยนะคะเออไม่คิดค่ะไม่คิดเงิน แล้วนี่
อืม
อ่ะไม่พออ่ะแล้วก็นี่ค่ะ
อืมโอ้
อ่ะแล้วกลับมาใหม่นะคะนะ
แล้วก็อีกตอนหนึ่งนะครับผมที่น้องฟลัตเตอร์ชายเรานะครับต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพื่อให้เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับไม่ยอมคนมากขึ้นนะครับ
เซเลสที่คอยดูฉัน ฉันจะไม่มีทางโดนใครผลักไสอีกต่อไปแล้ว
ก็เลยไปเข้างานสัมมนาของ Iron Will นะครับผม แล้วก็ได้ไปพบกับน้องปอนปอนนะครับผมที่ยืนอยู่ข้างๆเธอนะครับ แล้วก็ได้ถูกปอนปอนนะครับ จับโยนไปอยู่ไว้แถวหลังนะครับผม แล้วก็ หลังจากที่เข้างานสัมมนาเสร็จนะครับผม แล้วได้ตัดฉากมาตอนที่น้องปอนปอนของเรานะครับผมได้ลากรถขยะมานะครับเรามาจอดค้างอยู่กลางบนสะพานนะครับ ยืนเมาส์มอยกับกับม้าโพนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมน้องฟัตเตอร์ชัยเราก็เลยเอาคืนซะเลยนะครับผมนี่คือการล้างแค้นของน้องฟัตเตอร์ชัยนะครับ
ว้า โอ้ยเอ้ย
อุ๊ยตาย เอ้ย
ใจเย็นก่อนก็ได้ เราจะเลื่อนให้
อุ๊ย
ดี
ส่วนน้องไลล่าเราเองก็มีบทเด่นเหมือนกันนะผมอย่างเช่นตอนงานแต่งของเจ้าหญิงเคเดนนะครับผมซึ่งเธอได้ออกมาเป็นสมุนของตัวร้ายนะครับเธอได้ถูกควีนพิสลิสนะครับ สะกดจิตให้เธอมาขัดขวางทไวไลท์กับเจ้าหญิงเคเดนนะครับไม่ให้หนีออกมาจากถ้ำคริสตัลใต้เมืองได้นะครับผมเพื่อไม่ให้มาขัดขวางการแต่งงานของเธอกับชายนิ่งอาร์เมอร์นะครับสุดท้ายแผนการชั่วร้ายของเธอก็ถูกทำลายโดยทไวไลท์อยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าเป็นตอนที่พวกเธอออกมาเป็นตัวละครเด่นหลักจริงๆนะครับผมก็จะเป็นตอนที่มีชื่อว่าเรื่องวุ่นในชีวิตนะครับผมซึ่งเป็นตอนที่เมอร์จูด้านะครับกับแคงกี้ได้จัดงานแต่งงานนะครับผมแล้วก็ได้จ้างน้องมัฟฟินของเรานะครับผมพิมพ์การ์ดงานแต่งงานนะครับผมซึ่งน้องมัฟฟินเราก็ดันไปพิมพ์วันที่ผิดนะครับผมก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาในตอนนี้นะครับผมส่วนน้องไลล่ากับน้องปอนปอนนะครับก็ได้อาสาไปช่วยมาทิวด้านะครับในการจัด งานแต่งนะครับผมที่หอประชุมนะครับผมแล้วก็วันนั้นเองได้มีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือได้มีแมลงหมีเข้ามาบุกนะครับผมที่โพนี่วิลนะครับผมก็เลยทำให้พวกเหล่าตัวละครหลักนะครับต้องไปสู้เพื่อปกป้องโพนี่วิลนะครับผมแล้วก็ในขณะนั้นเองนะครับผมได้เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความจริงของบอนบอนก็ได้ถูกเฉลยขึ้นมาในตอนนี้นั่นเองนะครับผม
นั่นอะไรน่ะ
เขาบอกมีสัตว์ประหลาดโจมตีโพนี่วิลนี่แหละ
คราวนี้ตัวอะไรล่ะ สัตว์ป่าจากเอเวอร์ฟรีเหรอ
อ่าฉันว่าคราวนี้เป็นแมลงหมีนะ
บอกว่ามีแมลงหมีเหรอ มันเจอฉันแล้ว
เธอพูดอะไรของเธอน่ะบอนบอน
ฉันไม่ได้ชื่อบอนบอน ฉันชื่อสายลับสวีตี้ดรอปส์ฉันทำงานให้กับหน่วยต่อต้านสัตว์ประหลาดลับสุดยอดที่แคนเทลอตจนกระทั่งแมลงหมีได้หายไปจากทาทารัสเมื่อสองสามปีก่อน
เธอพูดอะไรของเธอกันน่ะ
ตอนมันหนีไปเราถึงกับต้องปิดหน่วยทิ้งทั้งหมด หลักฐานทุกชิ้นที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของเราต่างถูกทำลายทิ้งจนหมด เซเลสเทียสั่งมาว่าต้องการให้มันหายไปให้หมด
อะไรนะ
ตอนนั้นฉันเป็นผู้ที่จับแมลงหมี ฉันต้องแฝงตัวเข้ามาที่พอนี่วิลมาใช้ชื่อว่าบอนบอน ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเจอตัวฉัน แต่มันเจอแล้ว
เธอจะบอกว่ามิตรภาพทั้งหมดของพวกเรานี่เป็นเรื่องโกหกงั้นเหรอ
ฉันขอโทษไลรา ฉันบอกไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของเธอเอง
แต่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 เรื่องอาหารเรื่องเรื่องที่เราคุยกันมานั่งที่นั่งด้วยกันมันไม่มีอะไรจริงเลยเหรอ
มันจริงทั้งหมด เธอเป็นเพื่อนรักของฉัน ฉันต้องแฝงตัวเข้าไปในฝูงชนก่อนจะทำให้เธอมีอันตราย เจอกันที่งาน
ได้ แต่เราต้องคุยเรื่องนี้กันทีหลัง
ตอนแรกผมก็คิดว่าเธอจะลงไปช่วยพวกทไวไลท์นะครับจากการแมลงหมีแต่ที่จริงเธอกลับลงไปยืนดูกับเขาเฉยๆหลังจากที่พวกทไวไลท์ได้จัดการแมลงหมีเรียบร้อยเธอก็ได้กลับเข้ามาในงานแล้วก็บอกทุกคนว่า
พวกเธอจัดการแมลงหมีแล้ว เฮ้ย
สวัสดี
คือเออเธอคงไม่ได้บอกโพนี่ตัวอื่นเรื่องที่เราคุยกัน เรื่องตัวตนที่แท้จริงของฉัน ไม่ได้บอกใครใช่ไหม
เปล่า ไม่ได้บอกหรอก แต่เธอไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่มีความลับรู้ไหมเธอจำข้าวโอ๊ตแพงๆนำเข้ามาที่เธอบอกว่าจะเก็บไว้ในโอกาสพิเศษได้ไหม ฉันเอามาทำแล้วกินหมดเองแหละ กินหมดเลย เดี๋ยว <laughs> ตื่นเต้นดีนะที่ได้เผยความลับดำมืดออกมาเนี่ย
<laughs> เป็นเพื่อนรักกันมันก็ต้องแบบนี้แหละ
ใช่แล้วครับเป็นเพื่อนรักกันเราก็ต้องให้อภัยกันได้นะครับผมรู้ไหมจากคำว่าเพื่อนรักได้พัฒนากลายเป็นความรักความสัมพันธ์นะครับจนสุดท้ายสองคนนี้ได้แต่งงานกันนะครับผม นี่แหละครับความรักความรักมันเกิดขึ้นมาได้หลายรูปแบบครับผม และนี่ก็เป็นเรื่องราวของไลล่ากับปอนปอนนะครับผมม้าน้อย สุดน่ารักน่าหยิกนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนน้องๆนะครับผมหรือว่าอยากจะดูน้องๆแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับให้ไปดูที่ เอ เอส Pay แล้วก็ทาง Netflix นะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ป่วนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับคลิปต่อไปจะเป็นประวัติของใครก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับบ๊ายบายครับผม